ราธะ เป็น ปริพาชกมาขอบวช นะ มาตอนแก่แล้วซะด้วย ก็ไม่มีใครรับบวช พระเจ้าก็ถาม อ้าวใครจะรับราธะบวชเป็นลูกศิษย์บ้างเนี่ย ไม่มีใครรับเลยสาวก พระเจ้าก็เลยถามอีกทีว่าใครพอเห็นอุปการะของราธะบ้าง พระสารีบุตรบอกข้าพระองค์เห็น เคยให้ข้าวข้าพระองค์เนี่ยทัพพีหนึ่ง เห็นไหม บอกข้าพระองค์ขอรับ ลาฝึกราธะเป็นลูกศิษย์เอง อ่าพระสารีบุตรก็รับไป พอฝึกไปสักพักหนึ่งพระเจ้าก็เรียกสารีบุตรมาถามอ่ะสารีบุตรเป็นยังไง ราธะฝึกยากไหมเพราะปกติคนแก่จะฝึกยากไง เพราะว่าความเห็นจะเยอะทิฏฐิจะเยอะก็ไม่มีใครอยากฝึกนะคนมาบวชเมื่อแก่ พระสารีบุตร รับข้าพระองค์ฝึกเองเพราะเห็น อุปการะของราธะเคยให้ข้าวข้าพระองค์เห็นไหมนิดเดียวเองพระสารีบุตรเป็นผู้มีความกตัญญูและกตเวที นะ และพอพระเจ้าถามว่าเออเป็นไงสารีบุตรฝึกยากไหมโอ้โหไม่ยากเลยพระเจ้าค่ะ ราธะเป็นผู้มีความอ่อนน้อมมี ความเป็นผู้ว่าง่ายนะ เขาบอกพระพระองค์บอกอย่างไรสอนอย่างไรก็ทำตาม ราธะเลย ได้รับการสรรเสริญจากพระเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะในด้านความอ่อนน้อม นะ ในด้านความเป็นผู้ว่าง่ายนะ ความว่าง่ายเนี่ยเป็นหนึ่งในคุณธรรมของความมีศรัทธา คนมีศรัทธาจริงจะเป็นผู้ว่าง่าย เขาบอกซ้ายซ้ายเขาบอกขวาขวาเขาบอกไปไปเขาบอกหยุดหยุด ไม่ง่ายนะ คนที่จะเป็นคนว่าง่าย นะ ดังนั้นนี่เป็นหนึ่งในคุณธรรมของ คนที่จะ มีความเจริญในชีวิต มีความเจริญในธรรมวินัยนะ เป็นหนึ่งในลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริงจะเป็นผู้ว่าง่ายนะในสิบเอ็ดประการถ้าเราไปดูในพระสูตรเราก็จะเห็นนะ ข้อของคุณธรรมเรื่องความว่าง่าย นะ ดังนั้น ความเป็นผู้ว่าง่ายเนี่ยยังเป็นหนึ่งในความเจริญและความตั้งมั่นแห่ง พระสัทธรรมหรือองค์กรด้วย ในองค์กรเนี่ย จะต้องว่าง่าย นะ สี่ข้ออยู่ในข้อที่สอง ภิกขุใหม่ นะต้องเป็นผู้อดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความเคารพหนักแน่น ความว่าง่าย ยังเป็นหนึ่งใน ความเจริญขององค์กรในตัวอปริหานิยธรรม นะ ว่าการเคารพเชื่อฟัง ดังนั้น อาตมาเชื่อว่า ผู้นำเนี่ยเขามีการกลั่นกรองมีการใคร่ครวญมีการพิจารณา ด้วยความรักด้วยความเมตตา ด้วยความเอ็นดูอยากให้ สิ่งที่ดีที่สุดกับ ลูกน้องหรือกำลังพลหรือเพื่อน หรือคนที่เขารัก เหมือนกันลูกเราเนี่ยเราจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกเรา นะ เราจะไม่ให้ของปลอมเราจะไม่ให้ธรรมะปลอมเราจะให้ธรรมะจริง เราให้เงินก็ให้เงินจริงไม่ให้เงินปลอมนะ ใครให้สตังค์ปลอมกับลูกบ้างนะลูกเอาไปซื้อของไม่ได้